อืมอะไรเนี่ยเอ้ย เอยยูอะไรเนี่ย วู้ โอ้ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเดี๋ยวนะ คุณผม เดี๋ยวสวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Dog Simulator อะไรอะไรวะเนี่ย สาม ดี อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยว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 สิ คิดยากมากเลยทุกคน นี่อะไรวะมันคืออะไร อืมรู้สึกว่าจะผมอยากรู้ว่าผมจะเกิดอะไรขึ้นเลยวะเดี๋ยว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 กลับไปก่อน อืมเมาส์เล่นเมาส์ยากมากเลยทุกคน อืม ต้องคลิกขวาหรือเปล่า ไม่ได้ โอ้ดูสิน่าดูหน้าตาผมได้ไหมเนี่ย อืมรู้สึกว่าตรงนี้เลย วันนี้มีอาหารด้วยเว้ยเฮ้ยโซฟาหรูมากเลยทุกคน อันนี้เดี๋ยวแหละเปิดประตูไป กว่าจะได้โอ้โหสวยมากอันนี้อะไร Dog Playground ถูกต้องไหมไม่รู้ เดี๋ยวนะ กระโดดได้ไหมเฮ้ยโดดได้ เฮ้ยมีคนมา อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อยากรู้ผมโอไปได้ไหมทุกคนมันมีอันที่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อเดินแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ ได้ไปรถมันเทียบอะไรไอ้นี่คืออะไรเนี่ย you dog my ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้หมานั่นเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ไปไม่ได้ด้วย นี่อะไร อู้สวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้อะไรวะเนี่ยอือหือน่าเล่นมาก นี่คืออะไร เมื่อไหร่จะมีคนมาฝ่าเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูคอมก่อนไหม ทูอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคไป let's go เราสามารถให้หมามาเล่นของได้เลย อันนี้อะไรเนี่ย แล้วเข้าไปข้างในก่อน ออฟฟิศ ออฟฟิศมา ไปได้ปะ เอ่อ shop มันต้องเก็บไปครบหนึ่งร้อยสี่สิบ ก่อน แล้วก็เข้าเกมไหมแม่ dog booth อ๋อ แล้วก็กด take off อะไรไม่รู้ off เอ่อแล้วทุกคนผมอยากใจว่า โอ้ภาพสวยดีแฮะ มันไม่ได้สวยมากเลยขนาดนั้น โอ้ เอาแล้วผมไม่ได้เดินด้วยนั้นโอ้ย
คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะเจ้าทองหายไป
โอเค เอาเฮ้ย เย็บ พบสามารถเลี้ยงหมาได้ไหมอ่ะแบบเอ้ยไม่ใช่เลี้ยงหมาดิเดี๋ยวเอาหมาเข้ามาในเนี้ย มันเข้าไงเปิดประตูได้ปะ ประตูได้ไหมอ๋อเปิดได้ทุกคน อะไรวะเอ้ย นี่อะไรอ่ะอ๋อเติมน้ำไดนูข้าวอ๋อนัวนะข้าวนี่น้ำโอเค ปิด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 ประตูผมต้องซื้อไอ้นั้นก่อนไหมทุกคนซื้ออะไรครับ เอาเฮ้ยไม่ได้มาขายตัวเอง เฮ้ยประตูเหล็กพวกนี้ โอ้ยเดี๋ยวไว้นะทุกคนผมเข็ดนิ้วมากเจ็บนิ้วเนี่ย ต้องมากดแต่เกมนี่เนี่ย นี่แหละไม่รู้เป็นอะไรแบบเอ้ย เพิ่งเก็บได้แค่ห้าสิบปีเองทุกคนอืมผมอยากได้หมาสักทีอ่ะอันนี้อะไรเนี่ยเอา อันนี้คือ iPad ตูตูตูก็สบายแท็บมีอะไรไหม โอเคไม่มีอะไร รู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว อี คิว กดอะไรบ้าง เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ผมอยากรู้กดอะไรได้บ้าง กดอะไรไม่ได้เลย อันนี้มันหัวอะไรเนี่ยน้ำไอ้นี้ dog food ไอ้นี่อาหาร ไอ้นู้ไอ้นี้ไม่รู้เป็นอะไรนะทุกคน นี่คืออะไรเนี่ย กดได้ไหมไม่ได้ด้วย อ๋อผมต้องให้คนโทรมาก่อนถึงจะสามารถเลี้ยงหมาได้ไหม บอรู้แล้วทำไมคุณยังไม่เข้ามาอีกวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ ไอ้นี่เปิดได้ไหมคอมเปิดได้ไหม อืมเปิดไม่ได้ด้วย เดี๋ยวนะ โอเคไป let's go ไปต่อ เอาเฮ้ยติดหน้าจอเลย ออฟฟิศไอ้นี่คือที่อาบน้ำหมา ห้องนี้คืออะไร เมื่อกี้ผมลืมดู อันนี้อะไรวะ มีสว่านด้วย อู้ว้าวต้องตัดคุณหมา อืมรู้สึกว่าหมามันจะไม่มีใครเข้ามาเลยนะ ก็เรียกสุนัขนี่แหละดีสุด อ่าผมดูได้ไหมเนี่ยอ๋อดูได้แต่อันนี้คือโซฟาสำหรับลูกค้าแล้วเมื่อใดลูกค้าจะมาเนี่ย โอ้เอโอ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 เดี๋ยวนะ ออฟฟิศ dog โอ้ยโอ้ยติดอะไรวะ อืม อืมโอเคไปทางนู้น เมื่อใดผมจะได้มาสักทีเดี๋ยวเมื่อใดเขาจะโทรมาทุกคน โอ้โอเค งั้นผมไปดูคอมพิวเตอร์หนึ่งแป๊บนะคอมตรงนั้นอ่ะนี่นี่นี่นะคอมเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหันแป๊บนึงนะ เอ๊ะปะจะ นี่คืออะไร dog มีใครฝากมายัง อุ้ยเอ่อไอ้นี่อะไร น้องชื่อว่าอะไรอ่ะ
เข้าอาบน้ำอะไรเนี่ยก็พยายามซ้อมให้เต็มที่ที่สุดให้มันตรงคีย์ที่สุดเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนร้องเพลงไม่ค่อยตรงคีย์หรอกครับ
คนมาหายไปในสองตัว อ๋อ นี่ นี่ใคร ทอย ทอยวอลเล็ตเมื่อกี้น้องหมาหายไปไหน อันนี้คืออะไร มันชื่อว่าสวัสดีกับอะไรไม่รู้ อ๋อ หรือว่าหมาไปอยู่กรงนู้นแล้ว ไปดูนะ เมื่อกี้ผมเขียนอยู่ ไป let's go let's go ไปต่อฮะ เดี๋ยวนะ ลื่นมาก มันไม่ค่อย มัน มันกระตุกน้อยๆนะทุกคน น้องหมามายัง เฮ้ย มาเร็ว เฮ้ย ตัวตัวเลย โอ้อาดะอาดดเมื่อกี้ผมตั้งชื่อมั่วไปหน่อย แค่ขออะไรวะเนี่ย มามานอนตายด้วย ตูไปเปิดประตูเปิดประตูให้น้องหมา เปิดเปิดดิ น้องหมาเป็นอะไรอ่ะ พาไปไหนอ่ะ เออเออแว็บ เดี๋ยวนะ ปล่อยตรงไหน พาไปอาบน้ำเหรอ เอ้ย ผมหันภาพไม่ได้ อ้าว เชี่ยแล้ว อ๋อ นี่นี่อ่านได้อยู่อ่านได้อยู่ เอ้ยหมา ด้านด้านนี้หรือเปล่า ด้านนี้ไหม โอเค นี่คืออะไรอ่ะ ไปจะมาอาบน้ำ ตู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 ฉีดน้ำเลงมันไม่ได้ด้วยนะ แล้วผมยืดสายได้ไหมเนี่ย โอ้ โอ้โห ยาวมาก ทีต่อไป ไป เราจะต้องกด มาแล้วก็พาไปไว้ที่กรงหรือเปล่า โอเค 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 เอาปิดไม่ใช่ ด้านโน้น ผมลืมซื้อข้าวให้หมาทุกคนน่ะ หมาตัวนี้มันไม่ได้ร้องเลย มันไม่ได้เห่า ตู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 กลับไป โอ้ สติ๊ก สติ๊ก อะไรอ่ะ ไว้ได้ไหมเนี่ย ไอ้หมา เจ้าสุนัขตัวนี้มันรู้สึก เดี๋ยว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  ถ้าผมไปซื้อกับข้าวไงนี่เนี่ยปล่อยลงก่อน เร็วมานอน โอเค งั้นผมไปซื้อกับข้าวให้มันก่อนก็แล้วกัน ปิดประตู ปิดประตู เว็บ ปิดดิ ปิด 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 โอเค ได้ละ เอ่อ เจ้าตัวนี้รู้สึกว่า โอเค งั้นผมไปซื้อกับข้าวให้ น้องหมาสุดน่ารัก ก็คือนั่นก็คือ ของใครก็ไม่รู้อะ เออไอ้นี่ก็อะไรอ่ะ ไปเปิด ซื้อไม่ได้ด้วย ด้านนี้เลย ช็อป เออผมต้องซื้ออาหารด้วยอะไรเหรอ ด้วยนี่เหรอ ด็อก เออไม่ใช่ เดี๋ยวดิ เอ่อฟู้ด ผมขอหนึ่งสอง ตังค์ไม่ค่อยมีช่วงนี้ใช้แบบนี้ไปก่อน โอเค โตฮะ หนูห้องอะไรไม่รู้ ได้เป็นห้องตัดขนหรือเปล่า แป๊บนึงนะ ร้อน หูฟัง มันแบบเหงื่อ เหงื่อ เพราะลืมเปิดพัดลม แล้วก็เสียงก็จะเข้ามาอีกโอ้โห ของมาส่งยังเนี่ย อ่า เอ้ย อืม เออเออแว็บเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไร วิทหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูฝั่งนู้นด้วยตรงนะ เออผมลืมใส่กับข้าว เออเดี๋ยวนะ เฮ้ย เอาเฮ้ย เปิดประตูไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมใส่ข้าวมันยัง เฮ้ย นี่เข้าไปปิดได้แบบเอ้ย เอ้ย เข้าไม่ได้ อืออะไรเนี่ย เฮ้ยจะต้องเข้าไปจริงใช่ไหม มาตัวนี้ก็เลยกัน อะดะ ชื่อว่าอะไรไม่รู้ อืม เอ่อเอ่อฟู้ดฟู้ดฟู้ด ใส่อาหารได้ไหม ใส่ยังไงอ่ะ อ๋อผมต้องซื้อแบบนี้เหรอ เอ้ยเจ้าหมาฉันจะซื้อกับข้าวให้เกยังไงดี ผมซื้อกับข้าวให้น้อง เจ้าตัวสุนัขนี่ไปเป็นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะ อ๋อผมต้องพานไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวนะเดินลำบากมากเลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ ไปต่อ มา ไม่ใช่แล้วแล้วทำไมหมาตัวนั้นมันยกรถยกเลย ไปเจ้าสุนัข เจ้าชื่อว่าอะไรไม่รู้ดะ โอเคผมเขียนตั้งชื่อน้องหมา ดูสิ ผมขนาดผมจับนิ่งๆนะ ไป ขนาดยังยกได้ด้วยโอ้โห สูงมาก สูงอะไรล่ะ แล้วทำไมน้องหมาเป็นอะไรเนี่ย ไป เร็ว นี่คือหมาลายใช่ไหม ปีปีปีเอ้ยเจ้าบ้ามาบอกโอ้สวัสดีครับ ดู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 โอเคทุกคนดูสิกระตุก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 ดิกระตุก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 มามาดิมาดิมา กระตุกกระตุกอ่ะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองใช้ก่อน ติ๊ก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 กระตุกลงกระตุกระวังกระตุกฮะ โอเคทุกคนผมก็จะพาน้องมาไปที่นู้น ประตูไหนวะเนี่ย ดูด็อกสุด็อกตัวดีสิโอ้นี่นี่นี่ แล้วผมสั่งน้ำยัง อ๋อโอเคโอเคโอเคน้ำหนึ่งกะละมัง แล้วต่อไปผมต้องพาไอ้นี้ไปไหนเนี่ย เจ้า เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เดี๋ยวปล่อยมาเออปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้ ผมต้องรอให้ไอ้นู้นมันมาเออ ปิ วู้ ร้อน โอเค ปล่อยไม่ได้เลยลง เอ่อคลิกสติ๊กอะไรเนี่ย โอ้ no โอ้ no เฮ้ย ปล่อยไม่ได้ นี่ปล่อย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  อ๋อผมต้องพาไปได้หรือเปล่าปล่อยดูดิ ปล่อยได้ไหม ปล่อยไม่ได้ โอ้ย ปล่อยได้ไหมถ้าผมปล่อยตรงเนี้ยออกไป เฮ้ยปล่อยได้เหรอ เฮ้ย เอาไป เดินดูกันเลยเดี๋ยวต้องปล่อยตัวดูด้วย ตัวดูมันทำอะไรไม่ได้ไปมานี่ เปิดกรงให้เอา มาเร็ว มาเร็วมานอนหน้าประตูทำไม ไป ลง ลง เอออย่างนั้นแหละ เข้าหน้าบ้านไง เอ้ยปล่อยไม่ได้โอ้โห มันต้องปล่อยตรงนี้อ่ะเดี๋ยวดี เฮ้ยหันไม่ได้ อ๋อหันได้ละ ไปออกไป มันทำไมเนี่ย เออเฮ้อ ตอนค่ำยัง อ๋อยัง เราต้องปล่อยน้องหมาไว้แบบนี้เลยอ๋อนี่ไงเดี๋ยวต้องหามุมก่อน มุมอยู่ไง มุมอยู่ไหน มุมอยู่นี่เหรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ยปล่อยไม่ได้ ต้องเดินไปสักหน่อย ได้นะ คลิกคลิกนี่ไงสติ๊กคลิกเลี้ยว ปล่อยไม่ได้ อุ้ย ติดอะไรเนี่ย บัก บัก ในนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน อู้เดี๋ยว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  เดี๋ยวอ๋อนี่เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้เหรอ เมื่อกี้ปล่อยได้อยู่ไม่ใช่เหรอ ลืมกดปล่อย ปล่อยได้ไหม อ๋อนี่ เออ นี่ต่อยได้แล้ว อ่ะอ่ะอ่ะเป็นไงล่ะ ต่อไปผมก็ต้องหากับข้าวไปใส่ใช่ไหม ออกหน่อย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอเค ไป let's go ต่อไปผมก็ต้องหากับข้าวให้น้อง น้องหมา โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานมาก โอเค บาย